อ่าเอาเอาคู่บุรีรัมย์ไหม อ่าบุรีรัมย์ก่อนมา อืม
น้ำอ่ะ เออจะดูดแล้ว
อ่ะ อันนี้ลูกจุดโทษปัญหา
อืม
ใช่ไหม ที่คนมาบอกว่าเอ้ยมันจะต้องได้หรือไม่ได้อ่านี่เรามาคุยกันนะเรามาคุยกัน
อ่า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 
มันจะได้จะได้เคลียร์
ใช่ต้องให้เกรแฮมเจเป็นคนจัดการ
ไม่หรอกพี่คือผมบรรยายคู่เนี้ย ผมก็ ผมก็รู้สึกนิดนึงว่าตอนที่เขา ตอนที่เขายืนยันคำตัดสินเดิมมาแหละ คือผมมองว่าเฮ้ย ลูกนี้มันถ้าตามหลักการมันน่าจะมีโอกาสนะ
อืมอืม
มีโอกาสที่จะได้นะครับ อันนี้ วี อาร์ ทำงานแล้ว คือ ประเด็นมันมีมันมีสองเรื่องเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ support ผู้ตัดสินนะ
อืม
ถ้าถ้าผู้ตัดสินจะมองว่าลูกนี้ไม่เป็นจุดโทษเนี่ย คือมันก็มีเหตุผลในการที่เขาจะพิจารณาพี่เขามองว่า
อืม
น้ำหนักในการที่เวลโก้เอามือไปขวางบิโซลี่อ่ะ
อ่าอ่า
มันยังไม่ได้ถึงขนาดรั้ง
อืม
แล้วพอแปะปุ๊บแล้วดึงออกแล้วบิโซลี่ทิ้งตัว
อืม
เขาเลยมองว่ามันเป็น soft penalty
อืมอืมอ่า
อ่าอันนี้ก็ support เขาได้
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นะครับ คือคนจะไปทัวร์ลงผู้ตัดสินบอกว่าถ้าถ้าจะไปบอกว่าโหตัดสินพลาดเนี่ยผมว่ามันมีเหตุผลข้อนี้รองรับ
อืมใช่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 
นะครับ อ่า
แล้วก็ด้วยด้วยวิถีฟุตบอลนี่ไหมนี่ด้วยนะ
อ่าแต่คราวนี้อีกหนึ่งจุดที่ก็ต้องคุยกันเหมือนกันว่า
อืม
ผู้ตัดสินอีกคนหนึ่ง ถ้าสมมติไม่ใช่คนนี้เป่า
อ่า
ก็อาจจะให้ลูกนี้เป็นจุดโทษได้เหมือนกันสรุปคือเคสเนี้ยไม่ต้องเถียงกันนะครับไม่มีผิดและถูกนะว่าใครจะให้หรือไม่ให้
นี่ นี่เขาไปดู วี อาร์ ไหม
ดูสิ
เอาไปดูนะ
เขาดูแต่เขาเขายืนยันคำตัดสินเดิมมันเขาไม่ให้
อ่า
นะครับแต่ วี เอ อาร์ เนี่ยทักท้วงมาเพราะ วี เอ อาร์ เห็นต่างว่าลูกนี้ควรจะให้คราวนี้ที่ผมเคย
อ่า
อย่าใช้คำว่าเรียนมาเนาะคือเราภาคบอลเนี่ยต้องคงคุยผู้ตัดสินเราเคยถามแล้วเขาจะเอาเคสเนี้ยมาอบรมเพราะมันเป็นเคสที่ละเอียดอ่อนต้องพูด
อืม
เขาบอกว่ากติกามันคืออะไรบ้างที่จะฟาว ฟาวที่เรียกว่าเป็น DOGSO
อืม
อ่าลูกนี้ก็คือการเจตนาขัดขวางการทำประตูแบบชัดแจ้ง
อ่า
ถูกไหมตอนนี้ประเด็นมันคือ อะไรบ้างที่อยู่ในข่าย DOGSO
อืม
เป็นไปได้ไหมคือระยงระยะ มันก็เข้าไปปุ๊บมันก็ยิงได้เลยนะ อ่าทุกอย่างมันอยู่ในข่ายหมดและสำคัญคือ การพยายามเข้าสกัดบอลของเวลโก้ คำว่าการพยายามเข้าสกัดบอลคือ ฟุตบอลมันมันแย่งใช้อะไรแย่งอ่ะมันใช้มันใช้เท้าไง
เท้า อ่าเท้าหรือว่า
มือได้ มือได้แต่ต้องเป็นต้องมือ
อ่าร่างกายยกเว้นอ่า
ร่างกายใช่มันก็ต้องพยายามมีความพยายามเบียดแล้วต้องสกัดแต่นี้เวลโก้คือ มืออย่างเดียวเลย
อืมอืม
อ่าซึ่ง ฟีฟ่าเคยบอกไว้เลยว่าเขาไม่ได้เขียนไง ว่า ฉุดดึงผลักดัน
อืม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 
เล่นลูกด้วยมือที่มันฟาวล์เนี่ยเขาไม่ได้เขียนได้ว่าดึงมากดึงน้อย
อ่าอ่า
ฉุดมากฉุดน้อย
อ่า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 
ถ้ามันขวางก็ต้องโดนฉะนั้นเคสนี้ถ้าพูดถึงมาตรฐาน
อืม
มันเคยมีลักษณะการปะทะแบบนี้เบาๆอ่ะ มันก็เป็นจุดโทษมาแล้วนะพี่
ความความหมายของเองนี่คือ ถ้าเป็นกรรมการอีกคนหนึ่งเขาอาจจะ
ใช่เขาเรียกประเด็นคืออะไรบ้าง
แล้วแต่มุมมองใช่ไหม
แล้วแต่มุมมองผมจะบอกว่าอย่าไปเถียงกัน
อ่า
ถ้าตรงนี้เขาจะให้แบบนี้ก็ต้อง support เขาว่าเขามองว่า มันคือน้ำหนักปะทะให้เพียงพอ
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
แต่ผมไม่ชอบที่คอมเมนต์ไปแบบอันนี้ก็ต้องพูดตามหลัก เวลาที่มีเคสของบุรีรัมย์อะถ้าไหนมีถูกผมก็ว่ากันไปตามตรงนะ
อืม
อย่างเคสเนี้ยผมว่าลูกนี้บุรีรัมย์ก็มีโอกาสที่จะได้เหมือนกันเพราะว่ามีบางคอมเมนต์ที่บอกว่าโอ้โหไม่ได้ถูกแล้วจะไปดิ้นอะไรกันอะไรเงี้ยเออหรือบางคนชอบบอกว่าถ้าเป็นบุรีรัมย์เนี่ย
อืม อืมอืม
อ่าถ้าเป็นบุรีรัมย์เนี่ย ถ้าได้อะเดี๋ยวก็เป็นดราม่าอีกผมว่าไม่ต้องดราม่านะถ้าลูกนี้จะได้ผมว่ามันก็มีโอกาสจะเป็นไปได้
อ๋อ คือจริงๆอ่ะลูกเนี้ยได้หรือไม่ได้มันมีกฎของมันอยู่แล้วนะ
ใช่
คือคือคือถ้าเป็นลูกที่ตัดสินง่ายอะลูกเนี้ยคงไม่มีปัญหาหรอก
ถูก
ลูกนี้เขาเรียกว่ามันอยู่ในช่วงก้ำกึ่งไง
ถูก
ระหว่างให้กับไม่ให้ก็ได้แล้วแล้วก็แล้วแต่กรรมการด้วยนะ
อ่า ใช่เพราะว่ากฎสองข้อที่ผมบอกอะถ้าคุณบอกว่าเนี่ย
อ่า
เวลโก้มีความพยายามจะเล่นฟุตบอลไหมคำตอบคือไม่ทันแล้วนะครับ
อืมใช่ใช่
เห็นไหมไม่ทันตั้งแต่จังหวะที่เอามือขวางบิโซลี่แล้วเพราะเขารู้ว่าบิโซลี่วิ่งทะลุลายไปแล้ว
ใช่ ใช่
เขาจะเอามือขวาง แต่ถ้าในภาพปกติลองดูนะแปะปุ๊บเนี่ยบิโซลี่ทิ้งตัวล้มซึ่งบิโซลี่ก็ไม่ผิดอีกเพราะถ้าเป็นผมเป็นกองหน้าผมก็ทิ้งตัวล้ม
อืมอืม
เพราะว่าพอคุณเอามือแปะเนี่ยเข้าทางเลย ถูกไหมจะแปะเบาแปะเบาแปะมากแปะน้อยยังไงก็ต้องโดน
ถูกต้องถูกต้อง เนี่ยแต่เหมือนพี่บอกอะว่า ทิศทางฟุตบอลมัน
เข้าใจครับ
นะ
อ่า
มัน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 มองได้หลายอย่างนะหนึ่ง
แต่คำตอบมันก็คืออย่างที่บอกอ่ะส่วนใหญ่พวกนี้ถ้าเป็นตามกติกาเขาจะบอกว่าให้ดูประโยชน์ของฝ่ายรุกว่าพี่ลองดูนะ
อ่า
วินาทีที่เขาหยุดอ่ะ เขาหยุดเล่นแต่ถ้าเขาไปต่อมันมันก็อาจจะทันคือมัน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 
อ่าเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
มันไม่สามารถตอบได้ว่าอ้าวแล้วคุณบอกได้ไงว่ามันจะไม่ทันอ่าคือดังนั้นมันก็เลยกลายว่าเขาจะให้ประโยชน์กับฝ่ายรุกถ้าโดนทำฟาวล์ในลักษณะที่
เออเออเออเข้าใจ อืมอืม
ฝ่ายรับไม่มีความพยายามที่จะเล่นบอลความหมายของผมคือเรื่องเดิมก็คือ
ก็ให้เลย อืม
ถ้าผมทำอย่างเงี้ยกับพี่โย่งเนี่ยมันต้องควรต้องฟาวล์แต่ถ้าผมสไลด์พี่โย่งเนี่ย
อ่า
อันนั้นจบ
อ่าอ่าแน่นอนอยู่แล้ว
อ่าแต่สไลด์แล้วสไลด์เบานะสมมตินะ
อืม
เบาเบาดูแล้วมันโดนแล้วมันแบบเฮ้ยโอ้โหมันมีการทิ้งตัวลงมันก็ว่ากันไปแต่จุดโทษเนี่ยผมบอกให้เลย อันนี้ไม่ได้จะเอามาพูดเพื่อให้มันดูมีมีดราม่าอะไร
อืม
จะบอกว่าในพรีเมียร์ลีกเนี่ยการพิจารณาลูกพวกนี้ แม่งก็มีดราม่ากันในในทุกสัปดาห์นะครับ
ใช่ใช่ใช่ คือพูดตรงๆสุดท้ายแล้ว ถ้าเป็น คนตัดสินอ่ะมันก็ต้องมีอยู่แล้ว
ใช่
เพราะว่าเหมือนที่เองบอกกฎมันไม่ได้บอกนี่ว่า ถ้าแต่กฎบอกเลยว่าถ้าเมื่อไหร่ใช้ มือหรือท่อนแขนบัง
เออ
เปล่าเลย
คือเขียนมันชัดไปเลยนะ
เออไม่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 จำเป็นต้องมี
พอกด
soft หรือไม่ soft
เออ
ถ้าเมื่อไหร่มือสะกิดอะไรก็ว่าไปถูกไหม
คือพอกฎมันออกมาอย่างเงี้ยมันมันมันไม่ใช่ยากหรอก
เออ ใช่
แต่มันมันทำให้ ผู้ตัดสินเนี่ย ก็ผมว่าจะใช้ว่าลำบากใจก็ไม่ใช่แต่เขาต้องตัดสินใจในมุมที่ที่มันอยู่ในชุดความคิดเขาตอนนั้นที่เขาเห็นภาพอ่ะ
อืมถูกต้องถูกต้อง
เออนะครับไปดูของรุ่งรัฐ เราจะคุยกันเรื่องมาตรฐานพี่โย่งว่ามันควรจะมีหลักการที่พี่โย่งบอกไหมว่าเฮ้ยถ้าเป็นเคสมือเนี่ยเรามาคุยกันไหมผู้ตัดสินซึ่งเขาคุยกันตลอดนะไม่ใช่เขาไม่คุยนะครับคนจะบอกว่าผู้ตัดสินทำอะไรบ้างตอนไทยลีกหยุด
อืม
หยุดแข่งเนี่ยมันไม่ใช่ไม่คุยมันก็มีครับแต่บางครั้งเนี่ยมาตรฐานของผู้ตัดสินด้วยเพราะสัปดาห์นี้คืออะไร คุณจับสลากได้ผู้ตัดสินที่ไม่ใช่มือหลักไงก
อ่าใช่ใช่
็ ผมถึงบอกว่ามันเป็นระเบิดเวลาครับที่คุณต้องรับให้ได้ อ่ะดูนะครับหลุด
อืมเห็นละลูกนี้เห็นละ
อืม อ่า
มันมีมือมาจริง
ใช่เนี่ย รุ่งรัฐก็พยายามบอกว่าเฮ้ย ผม ผมโดนอ่ะโดนตัวท้ายเป็นใครเอามาดูว่า
ใช่ใช่เอามาดู
เอามาดูวิ่งกวดไปอ่ะ น่ะ ลูกนี้ต้องได้ไหม อ่ะพี่โย่งตอบ
อืมพูดพูดพูดถึงถ้าใช้มือนะ อันนี้รุนแรงกว่า
อ่ะใช่เห็นไหม
อันนี้รุนแรงกว่า
จบจบไหมอ่ะเห็นไหมฉะนั้นคือเราก็ต้องคุยกันกันสองกรณีว่าลูกนี้เอามาดูพยายามจะเข้าไปแย่งบอลไหมมีความพยายามอยู่แต่ไม่ทันเพราะอยู่หลัง
อืมใช่ใช่
รุ่งรัฐชัดเจนแล้วน้ำหนักการดึงเนี่ยเนี่ยผมไม่ต้องตอบไปเลยพี่โย่งบอกเนี่ยก็ชัดเจนว่าน้ำหนักแรงกว่าของบิโซลี่
ถูกต้องน้ำหนักแรงกว่า
แต่ปรากฏว่าเดี๋ยวดูได้คู่นี้สรุปคือลูกนี้คือ ไม่ให้นะ ลูกนี้คือไม่ให้นะครับ ผมนึกว่าจะบอกว่าเรื่องผู้ตัดสินเนี่ยที่เอามาให้ดูเนี่ยวันนี้เราพูดในคลิปไปแล้วแต่อยากจะบอกว่า
นั่นน่ะ
หลังจากนี้คืออะไรครับ เอาไปให้ดูกันเสร็จปั๊บเนี่ย ผมอยากจะบอกไปกลับไปเรื่องเดิมที่ผมคุยกับพี่โย่งคือผู้ตัดสินมันมีระดับของมันอยู่
อืม
ถ้าคุณเอาคนที่เป่าแล้วเขากดดันเขายังไม่ถึงเนี่ยคุณภาพเขาจะลดลงไปอีก แล้วมันกลายว่าคุณก็จะไปฆ่าเขา นะครับฉะนั้นจัดผู้ตัดสินเนี่ยมันต้องเอาตัวที่เพียบลงไป ไปช่วยได้ไม่ใช่เอาไปนั่ง
อืม
วี อาร์ ครับ
จริงๆจริงๆจริงๆเปลี่ยนได้นะเหมือนบอก คู่ที่แบบสำคัญอย่าอย่าใช้ว่าคู่ใหญ่ดีกว่านะ คู่สำคัญสำคัญก็เอา กรรมการที่ เบอร์ต้นๆเลยนะใช้ว่าเบอร์ต้นๆดีกว่า
กันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะคุยว่าจะต้องทำยังไงเพราะจริงๆพูดไปแล้วแต่ก็งงว่า ทำไมถึง จริงๆไม่ต้องมาฟังนักข่าวนะครับแต่เราบอกว่าเฮ้ย
อืม
เราเชื่อว่า เราผ่านในเรื่องการจับสลากการแข่งขันฟุตบอลโลกจับสลากอะไรวะเนี่ย
อืม
มันแบ่งชั้นของทีมตามแรงกิ้งหมดทุกอย่างมันมีอันดับหมดครับนักเรียนสอบยังมีอันดับเลยถ
ใชู่ใช่
กไหมไม่งั้นคุณจะเอามาตรอะไรวัดอะว่าไอ้คนนี้มันดีกว่าคนนี้มาได้รับการยอมรับระดับไหนผมไม่ได้บอกผู้ตัดสินที่ผิดพลาดในสัปดาห์นี้ไม่เก่งนะแต่มันกลายว่า
อืม
คุณลงทุนไปกี่ร้อยล้านแต่คุณจับสลากเหรอวะ และคุณจับสลากเนี่ยผมไม่ว่านะ การแก้ลำคือในเมื่อรู้ว่าจับสลาก
อืม
มันได้เรื่องความโปร่งใสคือเห็นบนโต๊ะ แต่ปรากฏว่า แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าที่คุณได้มามีคุณภาพถ้าคุณไม่จัดคุณภาพไว้ก่อนเออให้เขาเรียกว่า
ใช่
เขาเรียกว่าระบายความเสี่ยง พี่โยนึกออกไหมระบายความเสี่ยงให้น้อยที่สุดว่าเฮ้ยจับเนี่ยเป้าหมายคือความโปร่งใส
ใช่
อันนี้เข้าใจให้ตรงนะผมไม่เถียงเลยจับมาโปร่งใสแต่เหมือนเดิมนะครับโปร่งใสในมุมฟุตบอลสมัยก่อนจับล่วงหน้า รู้ก่อนล่วงหน้า
อืม
ทีมไปล็อบบี้กรรมการจ้างก่อนโปร่งใสไหมครับ
อืมใช่ใช่
เปลี่ยนซะครับ จะเปลี่ยนซะก็เปลี่ยนโอเควันนี้ยืนยันว่าจะยังจับต่อไม่มีใครว่าผมก็
อืม
support แล้วอะไรที่อยากทำแก้ไขเพราะรู้ว่าสุดท้ายเข้าใจว่ามันมีมุมดีอยู่ แต่ตอนนี้ต้องแก้แล้วเพราะมันจะปล่อยเป็นดวงเดี๋ยวไม่ได้
ใช้ ใช้คำว่าอย่างนี้ได้ไหม ก็เหมือนที่เองบอกอะ จับต่อไม่มีปัญหาหรอกแต่แค่เปลี่ยนวิธีการจับแค่นั้นเอง
ใช่ไง
อ่าใช่ไหม
ปรับกฎเล็กๆน้อยๆ
เออถูกมัน
ให้มีรายละเอียด
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าไม่จับผมก็ยังจับอยู่
อ่าเนี่ยแล้วอ่าแล้วผมให้ดูเนี่ยบิโซลี่กับลูกรัฐเนี่ย
อ่ะ อืมอืม
อ่าบิโซลี่ยังพอห้าสิบห้าสิบนะให้ไม่ให้
ใช่ใช่
รุ่งรัฐพี่พี่บอกผมเองว่าน่าให้ปรากฏคือ
ให้
ไม่ให้
นี่ขนาด พูดถึงนะถ้าลูกลุงรัฐไม่ให้นะ ลูกพิษุนี่เราก็ไปดูเลยถ้าเราดูลูกนี้ก่อนนะเข้าใจไหม
<laughs> ก็ใช่ไง
อ่าเพราะฉะนั้นลูกพิษุนี่จบเลย
แต่มันคนละแต่มันคนละสนามไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฉะนั้นคือมาตรฐานเนี่ยคุณต้องเอามาดูว่าที่ผมเอาเทียบเนี่ยที่ให้ทีมงานบอกเนี่ยเพราะว่ามันเคสเดียวกันคือมันใช้มือ
อ่าใช้มือเหมือนกัน
นึกออกไหมมันจะได้เห็นภาพตรงกันว่า
ถูกถูก
อะไรกันเนี่ยคือมันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่คุยกันได้ไหมล่ะ
แล้วของลุงรัฐนี่คือครอบครองบอลด้วยนะ ของพิซูรี่นี่คือบอลบอลลอยยังไม่รู้ว่าครอบครองได้หรือเปล่าแต่นี่คือครอบครองบอลด้วยใช่
ก็ก็เหลืองเดียวคือยิงอ่ะ ใช่ใช่ใช่ คือจะยิงแล้วถ้าไม่ดึงก็จะยิงแล้วนะครับอ่าจุดอื่นก็ไม่น่ามี
ถูกไหม
ไอ้เคสอย่างนี้นะ
วันเดอร์
อ่ามีวันเดอร์ด้วยอ่ามาดูซิ ในเกมเดียวกัน
อ๋อนี่ลูกที่หกลูก
โอ้นี่ตอนท้ายๆแล้วนี่ ไหนดูซิ เนี่ยคุยกันเรื่องมาตรฐานอ้าวหลุดเข้าไป โอ้โห แต่ลูกนี้ ลูกนี้วันเดอร์คือถ้าจะภาพปกตินะถ้าเป็นผมคือวันเดอร์กระโดดก่อนนะ
อืม แต่ลูกนี้ให้ใช่ไหม
action วันเดอร์เยอะนะครับ
ตอนแรกให้โอ้ย
แต่ลูกนี้บาง
ดูดิ
ดูนะปุ๊บ ไม่โดนเนี่ย
เออไม่โดนใช่ไม่โดน
มันไม่ใช่บางอะไม่โดนเลยอ่ะ
อืม คือคือรู้ว่าเจตนาเนี่ยจะจะแบบจะล็อกอาจจะบังอาจจะเข้าบอลจริง
อืม อ่าโอ้โหนี่มัน
ๆอ๋อนี่
นี่มัน
นี่ไปดู วี อาร์ แล้วใช่ไหม
นี่มันเอ่อวันเดอร์ Netflix อะไร โอ้โหมาเป็น
ตอนแรกยังไม่ดูตอนแรกให้ก่อน
อ่าเข้าใจ
คือในสนามเขาไม่ทันหรอกพี่ช็อตอย่างเงี้ยเราเข้าใจแต่แต่ผมมันจะบอกว่าทุกครั้งที่มี
ถูกต้องถูกต้อง
วี เออาร์
เออ
เนี่ย เราสามารถดูภาพพวกนี้ซ้ำได้อ่ะเฮ้ยเราก็ต้อง
อืม
ต้องให้ละเอียดหน่อยเรื่องจุดโทษเนี่ยเพราะ ส่วนใหญ่พี่ตอนนี้ วี เอ อาร์ กับเรื่องล้ำหน้าไม่ค่อยมีปัญหานะแต่จุดโทษเนี่ยเยอะมากๆนะครับ อันนี้คือเกี่ยวเกี่ยวข้องกับคนยิงเหรอ
อืมใช่
ไอ้นี่ว่าใครยิงอ๋อก๊อฟอ๋อไอ้ภรรยาก๊อฟใช่ไหม
เพราะถ้า
เพราะเมื่อกี้ไม่เห็นว่าใครยิงไงโอ้กล้องจับมาทีมงานแถวโสดนี่
อ้าวแล้วแล้วนี่ดูแล้วเหรอ
คือคือในสนามเขารันไปเลยพี่คือตามกระบวนการตอนนั้น วี อาร์ เขาก็ต้องวนวนดูภาพให้ชัวร์เขาให้ส่งสัญญาณมาไง
เอาเหรอแต่ว่าวางเลย
ไม่ทีมก็ต้องวางดิถ้าเป็นผมก็วางคือวางกดดันไงแต่ว่าตอนนี้กรรมการเขาฟังอยู่ยังไม่ให้ยิงอยู่แล้ว
อ๋ อ
อ่า ก็ลูกนี้ วี อาร์ ก็ต้องแทรกแซงกลับมา
อืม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 
ว่าลูกนี้มันไม่โดนนะแล้ววันเดอร์เนี่ยคือดีดตัว นี่ก็ทักท้วงมาลูกนี้เคลียร์ก็ก็ชื่นชมเห็นไหมพี่เหตุการณ์ในสนามเดียวกัน
อ่า ใช่ใช่
สองเหตุการณ์แต่ตัดสินออกมาคือมีอันนึงที่ผมคิดว่าโอเคคือเคสนี้แต่เคสก่อนนั้นของลูกรัฐ
อืมอืม
ทำไมไม่ได้อ่ะ อ่าแล้วถามว่าทำไมไม่ได้ ถามว่าผิดที่ วี อาร์ ไหมเคสแรกอะ เคสแรกกลายเป็น วี อาร์ ก็เห็นด้วย
อืมอืม
นั่นไง คือ วี อาร์ เห็นด้วยเลยไม่ต้องไปดูจอแต่กลายเป็นเคสนี้ให้ดูจอ นี่อะไรความหมายใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ
คือคือผมจะบอกว่าตอนนี้เคสจุดโทษเนี่ยผมเห็นควรว่า ถ้าผู้ตัดสินในสนามพลาด support อย่างนี้ดีแต่ถ้าเกิดเคสที่แบบว่ามันดึงอะไรอย่างที่เราเห็นเคสลูกรัฐเนี่ย
อืมอืม อืม
ผมว่า แย้งอย่างเดียวเอาไปดูเลยนะครับ
เออ เพราะว่าอยู่กับกล้องนี่ไงเห็นหลายมุมอยู่แล้วถูกป่ะล่ะ
อ่า
โอ้โห
อันนี้มันชัดเจนนะครับ
สุดยอดเลยนะ
อันนี้ขออนุญาตนะไม่ไม่ได้ว่าทางวันเดอร์แล้วไม่ได้ว่าทาง บี ยูแล้วนะครับคือมันเป็นปกติในเกมเพราะว่าสกอร์ตอนนั้นมันหกลูกไปแล้วนะครับ
อืม เออ
เพราะลูกนี้เนี่ย เหมือนยศกรก็ยั้งไปแล้ว ช็อตอย่างนี้เขาเรียกว่าถ้าเป็นสไตล์กองหน้าเขาเรียกลากขาใช่ไหม
ใช่คือ
ภาษาบอลเขาเรียกลากขาเข้าไป
คือเลี้ยงไปเพื่อใจนี่เลย
เออเลี้ยงจี้เอาจุดโทษอ่ะ
อืม
เคสอย่างเงี้ยมีบ่อยแล้วจะเป็นกับนักเตะสไตล์ตัวรุกที่เป็นพวกปีกที่มีความคล่องตัวสูงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อันนี้มันก็ต้องศึกษาฟุตบอลอะไรกันด้วยผมผมทำ Voice of Thai League ล่าสุดเนี่ยกับน้องๆเนี่ยก็น้องได้ฟังก็จะเห็นว่าผู้ตัดสินเวลาเขาไปบอกเขาจะบอกว่าต้องศึกษาผู้เล่นด้วยนะ
อืมอืม
ว่าไอ้ตัวอย่างเงี้ยสไตล์อย่างเงี้ยเวลามันเข้าจุดโทษเนี่ยเราต้องโฟกัสเยอะๆเพราะว่ามันเป็นสไตล์เขาอะเลี้ยงจี้เอาจุดโทษจุดโทษก็ว่ากันไป เนี่ย เออ ก็สุดท้ายก็ เคสนี้ถูกต้อง
อืม
นะครับ วี อาร์ ทักท้วงสำเร็จเพราะว่ามันไม่ควรเป็นจุดโทษอยู่แล้วอ่ะก็ก็ชื่นชมว่าอันไหนดีเราก็บอกแต่ว่าเราจะบอกว่าในเกมเดียวกันไงเราตัดมาให้ดูแค่นี้มันเห็นเห็นความความแตกต่างอยู่แล้ว นะครับเรื่องประชุมสภากรรมการดีกว่าเรื่องผู้ตัดสินเนี่ยอันนี้ก็เปลี่ยนจากการชื่นชมเป็นการการติติงเล็กน้อยๆนะครับซึ่งอาจจะเป็นการเสนอความคิดเห็นละกันเพราะว่า
ลุ้นเลยเลย อืม
เราเองก็มีบางอาจที่จะไปบอกแล้วว่ามันมันผิดพลาดยังไงแต่เราจะบอกแค่ว่า
อ่า
ถ้าปรับเปลี่ยนเรื่องการจับสลากผู้ตัดสินได้ณวันนี้เนี่ยตัวของคุณนนพันธ์ก็บอกไปแล้วว่าไม่เปลี่ยนหรอกยังจับไปก่อนเพราะมันคือการทดลองจนจบฤดูกาลแล้วผมบอกเลยว่ามันจะไม่มีการจับอีกแล้วหลังจบซีซั่นนี้
อืม อืมอืมอืม
มันจะกลับมาจับผู้ตัดสินนี่แหละแต่ณตอนนี้ในเมื่อมันทำไปแล้วเนี่ย วิธีการจับที่มันต้องต้องโอเคเนี่ย มันก็ควรจะต้องแยกโถเนี่ยไม่ใช่แยกอย่างเงี้ยโอเคครับ มันเกิดมาถูกต้องแล้ว
อืม
แต่ผมไม่ได้ว่าผมถูกทั้งหมดนะแต่ผมจะบอกว่าแล้วปัญหาที่มันเจอตอนนี้ มันผิดอย่างที่ผมเคยทักไปไหมล่ะ การจับเนี่ย พี่ยงคิดว่าผู้ตัดสินในสนามกับ วี อาร์
โอ้
ใครสำคัญสุดถ้าเลือกความเก่าได้
ในสนาม
อ่าในสนามใช่ไหมคุณย้ายโหลโหลผู้ตัดสินที่หนึ่งมา
อืม
วางไปอันดับแรกจับ วีอาร์
ใช่
ไปอันดับสองคุณจับ วี อาร์ ก่อนปรากฏว่าที่คุณจับสัปดาห์ก่อนไอ้พวกมือหนึ่งชั้นดีมันไป วี อาร์ หมดเป็นไงล่ะผู้ตัดสินที่อยู่โถสอง
อืม
จบเลย เออผมขอถามหน่อยครับใครคิดครับขออนุญาต
เออตรงเนี้ย
อันนี้ใครคิดครับ
ใช่อยากจะรู้จริง
อยากจะรู้จริงๆครับอันนี้อันนี้พูดแบบแกโมโหเลยเพราะว่า คือมันทำให้ฟุตบอลไทยมีปัญหาแล้วภาพมันกำลังมาดีๆนะครับฉะนั้นพอเสร็จปุ๊บ สลับโหลกลับมาไม่พอครับคุณต้องแจ้งเลยว่าในโหลผู้ตัดสินที่หนึ่ง คุณเรียงแรงกิ้งคะแนนจากการตัดสินสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
ทำสักทีเถอะอย่าบอกว่าคะแนนต้องปิดเป็นความลับก็ไม่ต้องเปิดเผยให้สื่อทราบสิครับ
ใช่
และคุณไม่ต้องบอกนะว่าอะไรที่ผมเอาตรงนะอันนี้ผมไม่ได้อยากจะพูดคุยอะไรที่ผมอยากรู้ไม่มีทางที่ผมจะไม่รู้ครับแต่ผมจะพูดหรือไม่พูดเท่านั้นเองฉะนั้นเราอยากให้มันเดินหน้าไปด้วยดีเอาเป็นว่า ทำคะแนนออกปุ๊บ หรือคุณเรียงจากอะไร
อืม
จากเขาน่าเชื่อถือก็ได้แต่ถ้าเกิดเอาเป็นคะแนนมันง่ายกว่าคือมันจะชัดเจนว่า
ใช่ใช่ใช่
ผู้ตัดสินแมตช์ก่อนเป็นใครแต่วันนี้ปัญหาเกิดคืออะไรป่ะถ้าคุณนับจากสัปดาห์นี้ มันกลายเป็นผู้ตัดสินพวกนี้มันเป็นคะแนน วี อาร์ หมดไงมันถูกจับแยกไปแล้วอ่ะ
อืมอืมอืม
ฉะนั้นคือคุณก็ต้องมาจับวางกันใหม่คือผมว่าเรียงตามไอ้นี่ไปเลย ฟีฟ่า Elite ฟีฟ่า เอ เอฟ ซี
ใช่ใช่ใช่
ไอผู้ตัดสินชั้นหนึ่งชั้นสองพอเรียงตามโหลเสร็จปั๊บพอคุณจับผู้ตัดสินที่หนึ่งเสร็จปุ๊บสมมติจับมาแปดคู่ มีทั้งหมดในโหลโหลแรกสิบ สิบสองคนอีกสี่ลูกคุณก็ยก สี่ลูกเทเข้าไปในในโหลสอง ของผู้ตัดสิน วี อาร์ มันจับเสร็จปุ๊บมันก็มีโอกาสได้มือดีต่อไปเรื่อยคือเราไม่ได้บอกนะครับว่าคนที่เหลือฝีมือไม่ถึงแต่คุณกดดันเขาอ่ะแล้วเขามาโดนแบนเนี่ยแล้วผู้ตัดสินมันจะเหลือป่ะ
โอ้ ถูกต้อง
อ่ะถูกไหมอันที่ผมพูดเนี่ยมันมันผิดสักประเด็นมากจนตรงนี้โดนแบนทุกสัปดาห์เนี่ย คือแม่งจะไม่เหลือคนเป่าแล้ว เพราะว่าคุณไม่ได้เอาคนที่ถูกต้องมาเป่าแต่แรกไง
มา
เออ ทำไมถึงทำไม่ได้
อืม
ไม่เข้าใจแค่นั้นเอง
เรื่องเรื่องเรื่องที่น่าคิดได้กับคิดไม่ได้
เออ
ไอ้เรื่องไหนที่ไม่น่าคิดได้กลับไปคิดได้
อ่าแล้วผมถามว่า
เออเว้ย
วันนี้เห็นภาพล่าสุดอะ บอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ ศิวกรภูดมผู้ตัดสินมือหนึ่งของประเทศไทยที่ทุกคนยอมรับถึงแม้จะไม่ได้มีอันดงอันดับอะไรที่แบบชัดเจนอะ
ใช่
ไปเป่าบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์แต่ไปนั่ง วี เอ อาร์
บอลลีก
บอลลีก อะไร งง คืองงมากแบบเฮ้ย คุณจะจะปล่อยให้การจับสลากมันเป็นแบบนี้อีกเหรอพึ่งดวงเหรอ ที่ผ่านมามันไม่เกิดปัญหาเพราะอะไรอ่ะ
อืม ดูแล้ว
เพราะว่ามันมันไม่มันมันไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไงในสัปดาห์ที่ผ่านมา
ต่อไปสงสัยต้องสมัครอันนี้ด้วยนะเจนะ สมัครสภากรรมการนะเองน่าจะเข้าไปนะดูแล้ว
โอ้โหพี่ผมไม่มีความสามารถหรอก
บางคอถ้าเองเข้าไปนะพี่ว่าหลายๆคนเนี่ยตาหูตาสว่างเลย
ผมขออยู่อย่างนี้แหละ อ๋อผมเข้าไปผมผมก็ออกรู้แล้วเพราะว่าเขาพูดตรงมากก็ไม่ดีหรอก
เออ ใช่ไหม
แล้วเขาก็ไม่ได้ชอบนักหนาแต่ถ้าผมว่าอยู่อย่างเงี้ยดีแล้วนะครับแล้วก็ขอเพื่อนๆเนี่ยมาดูกันเนี่ยก็เฮ้ยเข้าใจกันแล้วก็เฮ้ยอยากให้แฟนแฟนบอลไทยพัฒนากันไปในเรื่องความคิดแบบเนี้ย
เพราะ อืม คือตอนเนี้ยไอ้กรรมการไทยลีกอะมัน มันปรับเปลี่ยน ไม่ยากหรอกนะ
ไม่ยาก
แค่ทำให้มันถูกจุดแค่นั้นเองนะโอเคจับฉลากก็จับไปเราไม่ว่าหรอก
คือจับสลากเนี่ย ในมุมคุณรณพันธ์ต้องการความโปร่งใสเฮ้ย
อ่า
support
ใช่
เพราะมันเห็นชัดเจนว่ามันจับโดยที่แบบว่าไม่มีไม่มีแบบโห
อ่าไม่มีว่าใครเป็นนั่นใครอ่ะ
ใครจะได้ใครอ่ะไม่รู้อันนี้ชัดเจนเพราะเราเราเห็นกระบวนการนี้ตรวจสอบได้แต่สุดท้ายกลับไปเรื่องเดิมคือแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าผู้ตัดสินไม่โดนล็อบบี้
อ่าถูกต้องถูกต้อง อืม
หลังจากที่ทราบล่วงหน้าแล้วเนี่ยคุณจับไปก่อนสองเกมล่วงหน้าคุณคิดว่าไม่มีเหรอที่จะต้องโทรคุยเกรงใจกันอ่ะ ปฏิเสธไม่ได้หรอก ของพวกนี้นะครับ